สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ เป็นที่ดินแปลงสวยอยู่ในหมู่บ้านฟอร่าวิวสุวินทวงศ์38 ค่ะ เป็นที่ดินขนาด 96.3 ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้เสนอขายตารางวาละ 18,000 บาทค่ะ ราคารวมทั้งสิ้นอยู่ที่ 1,733,400 บาทค่ะ เป็นแปลงที่ดินขนาด 96.3 ตารางวา เหมาะสำหรับการปลูกสร้างบ้านนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในหมู่บ้านฟอร่าวิวสุวินทวงศ์38 นะคะ เป็นที่ดินแปลงงามอีกแปลงหนึ่งที่เรายินดีนำเสนอ คุณลูกค้าสามารถซื้อสดได้พร้อมโอนโฉนดพร้อมโอนนะคะ หรือคุณลูกค้ามีกรณีที่ยังไม่สะดวกที่จะซื้อสดทั้งแปลงนะคะ สามารถพูดคุยในเงื่อนไขซื้อเงินผ่อนได้กันนะคะ ที่ดินในหมู่บ้านฟอร่าวิวสุวินทวงศ์38 96.3 ตารางวานะคะ ราคารวมทั้งสิ้นอยู่ที่ 1,733,400 บาท สดได้ค่ะ หรือว่ากรณีผ่อนก็พูดคุยกันได้นะคะ แปลงที่ดินตรงนี้สวยมากค่ะ เพราะว่าหน้าแปลงอะค่ะถนนหน้าแปลงอะกว้างถึง 16 เมตรนะคะ แล้วก็แปลงที่ดินตรงนี้มีความกว้างอยู่ที่ 15.61 เมตร ยาว 22 เมตรกว่าๆนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ตลอดค่ะ จะซื้อสดพร้อมโอน หรือว่าสนใจผ่อนก็คุยกันได้ทุกเงื่อนไขนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ